We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.
สวัสดีครับ เรากำลังพบกับรายการ พี ไฟว์ พบสมาชิกภาคพิเศษนะครับ วันนี้เป็นเทปพิเศษที่เรานำทุกท่านนะครับเข้าสู่การสัมภาษณ์นะครับผู้ที่ประสบความสำเร็จของบริษัท พี ไฟว์ Network ในตำแหน่ง Golden Crown นะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากบุคคลท่านหนึ่งที่ผมมีความยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ซึ่งภูมิหลังของท่านนะครับเป็นหนุ่มโรงงานนะครับ แต่วันนี้นะครับก็เข้าสู่ธุรกิจ พี ไฟว์ แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับที่หนึ่งนะครับในตำแหน่ง Golden Crown นะครับและที่สำคัญก็คือใช้เวลาเพียง สาม เดือนเท่านั้นเองนะครับก็เข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเกียรติยศของทางบริษัทได้เลยนะครับวันนี้เราพบกับเลยพบกันเลยแล้วกันนะครับกับหนุ่มโรงงานอดีตนะครับวันนี้เข้าสู่ธุรกิจ พี ไฟว์ คุณ Preecha Kleebmaek ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน
สังเกตได้ว่าหลาย ๆ ท่านคงจำได้
ครับผม
นะครับสำหรับคุณ Preecha Kleebmaek ที่ทำรายการ พี ไฟว์ บ่อย ๆ ด้วยซ้ำไปนะครับเชิญมีผู้นำมีทีมงานหลากหลายจังหวัดเข้ามาอ่านรายการ
ครับครับใช่ ครับ
หลายคนจนนึกว่าคุณปรีชาเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรไป
จริง ๆ ไม่ใช่นะครับคุณปรีชาเป็นเป็นผู้นำของเราในในธุรกิจ
<laughs> ครับ
พี ไฟว์ ที่ที่ร่วมงานกับเรามาตั้งแต่เปิดบริษัทเลยนะครับวันนี้เรามีความยินดีอย่างยิ่งเลยวันนี้ตำแหน่งแรกครับตำแหน่ง
ครับ
Golden Crown
ครับ
สังเกตที่สูทสวยมากๆนะครับ
สูตรเห็นไหมครับ สูตรสูตร
เพิ่งเพิ่งรับไปโยกร้อนๆด้วย
ครับ
นะครับในประมาณเดือนเดือนเดือนมกราที่ผ่านมานะครับวันนี้เราก็ได้มีการสัมภาษณ์เปิดใจกันนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยตำแหน่งที่เราทำทำกันมานะครับเป็นยังไงเดี๋ยวแต่นั้นตอนท้ายนะครับวันนี้ผมอยากคุยกันแบบสบายๆก่อนนะครับที่เราเราอยู่กันมาตั้งแต่เปิดบริษัทนะครับ
ที่ผ่านมานี่เอง ครับ ครับ
ตั้งแต่แรกได้ข่าวว่าพี่ปรีชาเป็นหนุ่มโรงงาน
ครับผม
นะครับแถวรู้สึกจะเป็นย่านอุตสาหกรรมแถวบางกะดีปทุมธานี
นิคมอุตสาหกรรมบางกะดี
อ๋อเป็นยังไงครับทำอะไรอยู่ตอนนั้นเมื่อก่อนนี้
ครับ ก็มันจะค่อนข้างหลากหลาย ถ้าคนที่เคยดูเทปเก่าๆก็จะพอทราบประวัติบ้าง
ครับ
แต่บางท่านอาจจะเพิ่งเปิดรายการมาวันนี้วันแรก
ครับแนะนำนิดนึงครับครับ
นะครับผมจะเกริ่นสักนิดนึงครับอดีตเนี่ยก็จะเป็นหนุ่มโรงงานอุตสาหกรรมมาสองสามที่
อืม
แล้วก็รับทำทุกอาชีพที่ได้เงินนะครับ
<laughs> คือทำทุกอย่าง
อาทำทุกอย่างที่ได้เงินไม่ว่าจะเปิดร้านอาหารตามสั่งหรือว่าเปิดร้านเบเกอรี่
ครับครับ ครับอ่าฮะทำด้วย โอ้โหครับผม
นะครับจะจะรับจากร้านนนเบเกอรี่มาเปิด
อ่าครับผม
มาแล้วก็มาจำหน่าย
ทำเองป่ะครับ
เปิดร้านเองโอ้ทำทำไม่ไหวครับมันต้องลงทุนสูงครับ
มีคู่มืออ๋อเปิดร้านเองทำไม่ไหวนะโอเคครับ
แล้วก็ทำพนักงานห้าง คือทำทุกอาชีพนะครับที่ที่เขาแลกกับการที่ต้องเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียนหนังสือ
อืม อืม ก็เหมือนกับหลายๆบุคคลทั่วๆไป
เหมือนกับคนอื่นเหมือนกัน
ที่วันนี้ทำงานกันอย่างหนักอยู่
ครับทำงานหนักมากๆครับ
ใช่ไหมฮะทำอยู่ตรงนั้นกี่ปีครับที่โรงงาน
อืมหลายปีอยู่ แต่แต่เราเราที่เราหันเหมาตรงนี้เพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้ชอบธุรกิจเครือข่าย
ทำ ครับ อ๋อครับผม
จากการที่โดนเพื่อนหลอก
จากเริ่มต้นเลย
หลอกไปฟัง
นะครับ
หาวิธีที่จะหลอกเราไปทุกรูปแบบ
อ๋อครับผม
เราก็คือเราไม่เคยรู้จักธุรกิจเครือข่ายว่าเป็นลักษณะไหน
ครับครับ ครับ
รู้แต่ว่าขายตรงขายตรงขายตรงคือจะได้ยินครับได้ยินในคำนี้
อืมที่ได้ยินกันมานะครับ ก็คือตอนนั้นเราทำงานโรงงานอยู่
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนระหว่างที่ทำงานโรงงานนี่การเงินเป็นยังไงครับตอนนั้น
ค่าใช้จ่ายถ้า เราอยู่บ้านพักฟรีอยู่แล้ว
ครับครับ
คือ save อาหารก็ถูก
อืม ครับ
ชามละสิบห้าบาทเองถูกมากๆเลยแต่รายได้ที่เราได้มานั้นไม่พอที่จะจะไปใช้จ่ายนอกเหนือจากนั้นครับ
ครับ ดูแลอย่างอื่นใช่ไหมแน่นอนเนี่ยแสแสดงว่าเรามีความฝัน
ครับมีความฝันครับ
ถูกไหมครับ คือผมเชื่อว่าทุกคนในในที่รับชมรายการอยู่มีความฝันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่วันนี้คุณปรีชาเลือกที่จะเก็บฝันตัวเองด้วยวิธีการเข้าสู่ธุรกิจ
ครับ คือช่วงที่เราช่วงที่เราทำงานไปเนี่ยเราก็จะคิดว่าเรามีความสามารถแค่นี้เหรอ
ครับ ครับ
ทำไมเราต้องรับจ้างเขาทั่วไปเหรอทำไมืบางคนเขามีรถขับ
อ มต้องเป็นลูกจ้างตลอดอ่าครับ
อ่าเวลาเวลาเวลาผมนั่งรถเมล์เนี่ยหรือนั่งรถกะโรงงานเนี่ย
ครับ ครับครับ
เราก็จะนั่งริมหน้าต่าง
ครับ
เราก็จะมองข้างว่า
อืมมีรถ
เอ๊ะ character คนนี้ไม่น่าขับเบนซ์เนาะ
<laughs> ใช่ไหมอ่าจริงๆครับหลายคนคงคิดกันอ่า
คนนี้ไม่น่าขับขับรถป้ายแดงอ่ะคือเราจะเข้าข้างตัวเองว่าโอ้โหหน้าตาอย่างเราทำไมไม่มีรถขับวะ
ครับ ครับ ใช่ไหมฮะเป็นเป็นหลายๆคนคิดเนาะหลายๆคนคิดอย่างนี้แน่นอนครับ
อะไรประมาณนั้น ใช่คิดแล้วทำไมเอ๊ะทำไมเราไม่มีบ้านอยู่กับเขาบ้าง
ครับครับ
คือในชีวิตจะมีแต่คำถามตลอดว่าทำไมทำไมทำไมจนจนไปได้ไปนั่งฟังธุรกิจเครือข่าย
อ๋อครับผม อืม อืม
คือไปแบบงงๆแบบเออเออ
อืมอืม
แต่เรามองภาพว่าโอ้โหคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นชาวบ้านใช่ล้วนแล้วแต่อาชีพที่แบบเฮ้ยเรามีความรู้มากกว่าคนนี้อีกอ่ะทำไมเราเราทำไมเราทำแบบงานงานตรงนี้อยู่
มันมันเยอะมากใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
เราได้อะไรบ้าง
ครับ
ก็เลยมามองคนหลายๆคนที่ว่าเออบางคนไม่มีการศึกษาเลยบางคนืปสองปสามปสี่สมัยนั้นสิบกว่าปีที่แล้วที่ผมเข้าไปฟัง
อ ม อืมครับครับ ครับ
เรามองว่าเราทำได้แหละธุรกิจเครือข่ายแต่คือไม่รู้ว่าทำยังไง
อืมเรา ต้องทำยังไงไม่รู้ไปเข้าไปฟังก่อนเลย
ไม่รู้แต่รู้ว่ามันทำได้อ่ะ
แล้วแล้วตอนแรกที่เข้าไปฟังนี่คือเพื่อน บอกกันตรงๆเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
เพื่อนหลอกว่าพาไปไปเที่ยวพาไปดูงานพิเศษอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนยุคสิบกว่าปีที่แล้วจะเป็นงั้นอาจจะหาวิธีหลอกว่าถ้าพูดตรงๆเนี่ยคนจะกลัวภาพเครือข่ายขายตรงผมก็กลัว
<laughs> อ่าอ่า ยุคมาก่อนเป็นอย่างนี้ครับ อืมใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่น่าเชื่อเป็นธุรกิจที่สร้างเงินเนาะแต่หลายคนกลัวครับ
แต่พอ สร้างเงิน คือคือหลายๆคนจะมีความฝันกับตัวเองว่าอยากมีบ้านอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแต่อาชีพที่ทุกคนกำลังทำอยู่ตอนนี้ดีไหมผมบอกว่าดีมากแต่ทีว่าเราไม่สามารถที่จะก้าวออกจากวงจรตรงนั้นได้
ครับ อืม ครับ ยาก อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่แปลก
ครับ
ถ้าถ้าเราได้ทำจริงๆจังๆเนี่ยสิ่งที่เราฝันมานับสิบปีเนี่ยเป็นไปได้
เป็นเป็นแบบระยะสั้นๆด้วยที่ได้ทำกันมานะครับ
ใช่ครับเป็นไปได้จริง
พอตอนนั้นได้รู้สึกว่าเออมาเข้ามาฟังธุรกิจเครือข่าย
ๆครับ
พอฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่โดนหลอกมา พอเข้าไปฟังรู้สึกว่าเออมันมันทำได้ไหมหรือมันคงยากเกินไปสำหรับเรา
ต้อง เรามีรู้สึกความฝันนะสิ่งที่เราฝันมันเนี่ยเป็นจริงแต่คนที่บ้านเราเนี่ยไม่มีใคร
ครับ <laughs> ไม่มีใครตอบรับแน่นอนครับ
รับรู้ได้เลยบ้าเพ้อเจ้ออยู่ดีๆลาออกมาทำไมอะไรแบบนั้นเพราะผมคิดว่าพอไปปุ๊บลาออกจากโรงงานทันทีเลย
อ๋อโอเค ออกเลยเหรอครับ
ออกเลยครับคิดว่าเราทำได้
อืมตัดสินใจลาออกเลย
แล้วก็ ออกเลยแล้วทำจริงๆจังๆเลยครับ
ครับครับใช้เวลานานไหมครับที่ถึงจุดที่เรียกว่าสำเร็จ
เออประมาณช่วงนั้นคือ ไม่รู้ไม่รู้มีคนสอนหรือเปล่านะคือตัวเองจะชอบทำอะไรด้วยตัวเอง
อืมอืมครับ ครับ
ประมาณสองปีกว่าขึ้นตำแหน่งสูงสุด
ของที่อีกหนึ่งบริษัทที่เคยทำมา
ตำแหน่งบริษัทแรกเลยที่ทำ
โอ้ได้ข่าวว่าที่ตอนเคยทำมีรายได้ถึงหลักสามแสนบาทต่อเดือน
ครับ
จากรายได้เท่าไหร่ครับตอนโรงงาน
อืมรวมโอด้วย
ทำงานโรงงานอ่ารวมโอรวมอะไร
ไม่มีวันหยุดเลย
ครับ
ประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสองหมื่นสาม
หมื่นสองโอ้โหอย่างหนัก
ถ้าในอาชีพแบบนั้นเยอะมาก
รวมโอนี่หมายถึงเกินแปดชั่วโมง เกินใช่ไหมครับเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเป็นสิบโอ้โหเป็นสิบสิบเอ็ดชั่วโมง
เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาอีกต่อวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมง ครับ
แล้วไม่มีวันหยุดเลยครับ
ไม่มีวันหยุด
ต้องอย่างนั้นเนาะ
คือขยันใครใครจับฉลากได้โอนเราก็จะขอซื้อมาทำแทน
ที่เราทำงานเต็มที่เลย โอ้โหขนาดนั้นเลย
หยุดปีใหม่สี่ห้าวันเราก็จะมาทำแทนจนร่างกายเรารับไม่ได้
อืม ไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับเพราะเชื่อเชื่อว่าหลายๆคน
รับไม่ได้ ครับ
เป็นอยู่ณตอนนี้
แล้วเป็นหนักกับผมด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนจะแบบ
ใช่ใช่จริงๆครับเศรษฐกิจแย่ด้วยนะครับ
ต้องทำงานให้มากขึ้นเพราะอะไร
ใช่ครับ
ค่าเช่าบ้านมาแล้ว
มาแล้วใช่
อ่าบางคนพอถอยมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน
ใช่เริ่มมีนะเริ่มมีเริ่มมีฮะใช่ไหมฮะ
มาแล้วอ่าบางคนเป็นหัวหน้างานหน่อยก็มีปิกอัพมีรถปุ๊บคือมันค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ใช่ต้องมีรถอ่า อืมมันเริ่มมา
เพราะฉะนั้นคือทุกคนที่ทำงานโรงงานเนี่ยหรืออาชีพอื่นจะต้องหารายได้พิเศษเพิ่ม
ครับ อืมค่อนข้างค่อนข้างเยอะจริงๆใช่ครับ
แต่บางคนจะกลัวภาพของเครือข่ายอยู่ ครับ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับจากอย่างที่บอกเราจากหนุ่มโรงงานมานะครับพอเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ยรู้รู้สึกว่ามันมันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไหมครับ
ครับ
วันหยุดเรามีบ้างไหมอิสรภาพต่างๆเรากลับมาคืนมาไหม
คือ คือได้เยอะนะแต่ช่วงแรกเนี่ยจะไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าเรายังไม่รู้ไง
อืม ครับ
จะทำแบบหามรุ่งหามค่ำเลย
อืม
คือเดินสปอนเซอร์เองคือทำทุกวิธีการเลย
คือไม่ได้สนใจเรียนรู้ทำเองก่อนเลย
คือผมไม่ชอบที่มันนั่งคุยแล้วคือคนนั้นยังไม่ได้สำเร็จ
ครับเข้าใจ
ผมชอบว่าจะศึกษาด้วยตัวเองเราจะได้ล้มลุกคลุกคลานในตัวเองและเอาประสบการณ์นี้คือได้ถ่ายทอดกับน้องๆใหม่ๆที่กำลังเข้ามาอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่น
ทีมงาน ครับผมครับผม อ่าต่างๆนานา
รุ่นพ่อก็ได้นั่นคือประสบการณ์
นั่นอืม
ก็จะลุยต่างจังหวัดเองไปโซนอีสานไปฝังตัวอยู่นั่นจนขาดการติดต่อทางบ้านเลย
ครับ อืม อืมอืม โอ้โห
ที่บ้านเป็นห่วงมากเลยช่วงนั้นคือบ้านละห่ำมากไปคุกคีตีโมกับชาวบ้านจริงๆ
ลุยกันสุดๆเลย ครับ อืมก็ก็อย่างที่ว่านะครับเมื่อเมื่อเรามีความฝันเนาะ
ครับ
ทุกอย่างมันจะตามมาเองเรื่องจริง
คือเรามองว่าคนนั้นทำได้เราก็ต้องทำได้สิ่งที่เราฝัน
ใช่ครับใช่ครับนี่คือเรื่องใหญ่สำคัญที่สุดนะครับ
ครับผม
ทีนี้พอเราทำอยู่ธุรกิจแห่งหนึ่งที่เคยทำกันมานะครับแต่อะไรที่ทำให้พี่ Preecha รู้สึกว่าอยากเข้ามาสู่ธุรกิจ พี ไฟว์ ทั้งในธุรกิจ พี ไฟว์ เราเพิ่งเริ่มกันมาประมาณไม่กี่เดือนเก้าเดือนสิบเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับทำไมพี่
เก้าเดือนครับ
Preecha ถึงเลือกที่จะทำธุรกิจ พีไฟว์
ความต่าง
ครับ ครับ
ธุรกิจเครือข่ายมีเยอะมาก
อืม
บางท่านเนี่ยผ่านมาอาจจะมากกว่าผมก็ได้อาจจะโอ้โหเป็นสิบเลยก็ได้
ครับ ครับ
หนึ่งคือการสปอนเซอร์
อืม
ต่างกันแล้ว
อืมยังไงครับ
คือพีไฟว์ คือเนี่ยพอผมเดินมาปุ๊บหนึ่งมันมีทีวี
ครับ
ผม get ว่าเออเนาะ เมื่อก่อนเราทำเครือข่ายเราจะต้องทำจากเริ่มจากใบเดิมๆ
แบบเดิมๆอ่า
ไปเดินสปอนเซอร์ตามทุกที่ที่มีคนเราคุยได้หมดเลยแต่มันมองภาพยาก
ครับ ครับครับ ฮะ
ต้องไปคุยสินค้าชิ้นหนึ่งให้คนจินตนาการภาพตามเราเนี่ยค่อนข้างที่
มันเยอะมากนะคุยเหนื่อยมาก
โอ้โหแบบ เยอะมากๆเลยมันเหนื่อยมันเหนื่อยก็เขาจะเชื่อถือเรา
<laughs> เยอะมากเข้าใจใช่ครับ ครับ
นะครับแต่วันนี้ปุ๊บทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งดูที่บ้านเนี่ยวันนี้คุณมีทีวีแน่ๆ
อืม อืมอืมใช่
คุณกำลังดูเรา
ใช่ครับ
และอีกจำนวนอีกหลายคนเนี่ยก็กำลังดูทีวีเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือเรามองภาพว่าโอ้โห
ใช่ใช่
เราได้เข้าไปนั่งในบ้านเขาแล้วอะ
อืมถึงบ้านเขาเลย
แล้วได้ดูกันทั้งทุกคนในบ้านด้วยแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราต้องคุยกับคนหนึ่งคน
ถูกต้องถูกต้อง อืม
แล้วกว่าจะเข้าไปคุยกันทั้งบ้านได้มันยากมากยาก
อืมยากมากใช่ครับนี่คือเมื่อสิบปีก่อนอ่าอันดับแรกคือเรามีสถานีของเราเองทีวี
นี่คือจุดประกายก่อนใช่ครับ ใช่ครับ
ครับต่อไปครับ ที่เข้าสู่ธุรกิจเพราะอะไรมองอย่างเดียวหรือว่าไง
คือมองภาพรวมหลายอย่าง
มองพี ไฟว์
สินค้านำ
อืม
คือจากการเทสกับผู้บริโภคส่วนใหญ่
ครับ
ตอบรับดีมาก
อืม
คือการทานและต่อเนื่อง
อืมอืม
ทั้งบางทีเวลาเนี่ยเราไม่มีเวลาได้คุยกับลูกลูกค้าเก่าๆหรือว่าสมาชิกเก่าๆจะโทรกลับมาว่าอาจารย์วันนี้
อืมอืม
ขอสั่งตัวนั้นนะขอสั่งตัวนี้นะอะไรเงี้ยมันกลายว่าเออเนาะ
ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ได้ไหมอ่าครับ
มันเป็นอะไรที่แบบง่ายลูกค้าซื้อซ้ำซึ่งมันมีรายได้ต่อเนื่อง
เราเปิดใจง่าย ง่าย ใช่ครับ
แล้วผู้บริโภคเขาก็มีรายได้ต่อเนื่อง
อืม ครับ
ซึ่งเขาจะไปซื้อตามมินิมาร์ทซื้อสินค้าตัวอื่นอยู่แล้วเนี่ย
อืมปกติเขาซื้ออยู่แล้วเขาไม่ได้อะไรใช่
เขาไม่ได้เลยเลย เราก็จะพยายามบอกว่าเออพี่ลองทำธุรกิจดูนะคือทานแล้วเนี่ยจะทำไงพี่ได้ทานฟรี
ครับ อืม
แล้วเชื่อว่าเราคนเหล่านั้นคือบางคนทานตกงาน
อืมว่างงานอยู่เฉยๆอ่า
คนอยู่บ้านอยู่ไร่อยู่สวนว่างงานบอกอาจารย์เนี่ยพี่ไม่ได้มีอาชีพอะไรทำเลยนะพี่เฝ้าสวนเฮ้ยเดี๋ยวพี่ก็มีรายได้ทำเชื่อผมอะไรเงี้ยผมก็จะขายไป
ครับ <laughs> ว่างๆ ใช่ครับใช่ครับ ก็ได้ข่าวว่าพี่ปีชาเวลาทำรายการเสร็จทีนึงเนี่ยลูกค้าโทรมานี่
ครับ จะโทรมาปรึกษาแต่แต่ละขณะนั้นคือเขาไม่รู้ว่าเราเป็นแม่ทีม
ทุกอืมตลอดเยอะแยะมากมาย ครับครับ
คิดว่าเป็นพิธีกร
<laughs> เพราะจัดบ่อยมากอ่า
อ่าจัดบ่อย คือเราจะพยายามอยู่เบื้องหลังคือจะช่วยผลักดันลูกทีมให้เขาอ่าเจริญก้าวหน้า
ครับ อืมอืม เมื่อเมื่อมีการตอบรับดีมากๆในในตัวสินค้า
ครับ ครับ
นะครับเห็นว่ายอดขายอาทิตย์นึงเป็นหลายๆล้านบาทนะครับที่เราโทรแล้วก็สั่งค่อนข้างเยอะมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนี่คือนี่คือส่วนส่วนแรก
ครับ
ที่เลือก พี ไฟว์
ครับ
ส่วนอื่นมีอีกไหมครับที่พอเข้ามาสู่ระบบแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือระบบการทำงานค่อนข้าง work
ครับ
คือเรามีระบบความพร้อมของ พี ไฟ เนี่ย
ครับ
มากกว่าหลาย ๆ ที่
อืมอืม
ที่บางที่คือสถานที่โอเคแล้วแต่ยังไม่มีระบบในการทำงาน
ใช่ไหมฮะอันนี้คือเรื่องใหญ่
หลายๆ จากเพื่อน ๆ ที่เจอกันให้เป็นไงบ้างเขาบอกเออทุกอย่างพร้อมนะแต่ไม่พร้อมระบบ
อ่า ครับ ครับ
มันมันเจริญเติบโตมันจะยาก
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะจริงๆแล้วส่วนใหญ่ธุรกิจเครือข่ายตอนนี้เปิดกันเยอะมาก
ใช่ เป็นดอกเห็ดเลย
นะครับเยอะมาก
เยอะ
คือผมเชื่อว่าตอนนี้หลายหลายค่ายนะครับที่เริ่มทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
จะชูด้วยสินค้าก่อน
ครับ
นะครับชูเรื่องแผนการตลาดก่อนแต่ลืมไปว่าระบบที่นำพาให้เขา
ขับเคลื่อน
ขับเคลื่อนมีรายได้เนี่ยเออเป็นยังไง
คือต้องมีการ ฝึกคนที่เข้ามา เพราะบางคนอย่างที่บอกว่าไม่เป็นอะไรเลย
ใช่ครับ อืม
ถ้าคุณมานั่งเสียเวลาเรียนปีสองปีหกเดือนเขาท้อแล้ว
อืม ใช่ใช่
แต่ถ้ามาสองเดือนสามเดือนเฮ้ยคุณมีรายได้แล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
ที่เราพูด
ที่พูดบรรยายไปอ่าต่างๆ
ตำแหน่งพูดสวัสดิการมันเป็นเป็นไปได้จริงอ่าเราไม่ได้นั่งเพ้อเจ้อเขาจะแบบกระจายข่าวได้เร็วมากเร็วมาก
มันเป็นจริงใช่ครับ เร็วมากเร็วมากยิ่งวันนี้เรามีผู้ที่รับตำแหน่งแล้วด้วย
ครับ
นะครับผมว่าอีกไม่นานจะเร็วมากๆนะครับทั้งทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ที่ขึ้นตำแหน่ง
ครับ
นะครับมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับจริงๆแล้วพี่ปีชาเข้ามาตั้งแต่เปิดตั้งแต่เปิดเลย
แต่เริ่มเริ่ม
ตั้งเริ่มเริ่มเลยตั้งแต่เราก้าวเข้ามากันนะครับถึงวันนี้เราเห็นหลายๆอย่างใน
ครับผม
พี ไฟว์ ค่อนข้างเด่นเด่นขึ้นมา
เยอะเยอะครับ
อีกหลายๆข้อที่แตกต่างกับธุรกิจอื่น
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ธุรกิจเยอะมากเนาะ
มัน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 มีหลายรูปแบบ
ครับ
ตรงนั้นขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นผมจะโดนสปอนเซอร์บ่อย
เห็นว่าโดนทุกวันเลย
ทุกวันเลยเดินตรงไหนได้มีแต่คนสปอนเซอร์บ่อยบอกโอเคโอเคดีหมดอยู่ก็อยู่ไว้ก่อนนะ
ใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าวันนี้เราจะอยู่ที่นี่แล้วก็จะเติบโตไปกับที่นี่
อืม อืม
ครับถ้าบอกว่าวันนี้คนที่กำลังมองทีวีอยู่เนี้ย
ครับ
ถ้าคุณบางคนยังยังพักร้อนอยู่ที่บ้านยังเหนื่อยอยู่
อืมอืมครับยังเหนื่อยอยู่
ลองลองโทรมาปรึกษาใช่เพราะผมก็เคยจะพักร้อนเหมือนกัน
ลองเริ่มเปิดใจอ่า ครับ
คือหยุด จากช่วงเวลานิดเดียวเอง
มีช่วงหนึ่งใช่ใช่
ช่วงหนึ่งที่แบบไม่เอาแล้วเครือข่ายเหนื่อยจะไปพักร้อนแล้วไปทำอย่างอื่นนะ
อืม จริงๆจริงๆอันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากนะครับคือผมยังบอกว่าวันนี้ไม่ได้ว่าทุกคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจจะทำสำเร็จแต่วันนี้มันต้องทำแบบต่อเนื่อง
ครับ ใช่ครับ ทำต่อเนื่องอย่าหยุดอย่าหยุด
ขนาดคุณพี่ปีชาเองยังเคยรู้สึกอยากหยุดในธุรกิจเหมือนกับทุกๆคนใช่ไหมฮะเออ
ครับ คุณท้อได้ท้อได้แต่อย่าถอยเพราะเรายังมีความฝันอยู่
ครับ ครับ
นะถ้าคุณยังมีฝันว่าอยากจะมีพาหนะสักหนึ่งคันรถ
อืมครับ
สวยๆหนึ่งคันไม่จำเป็นต้องเบนซ์นะครับมีบ้านที่ครอบครัวอุ่นสักหนึ่งหลัง
ครับ ครับ อืม
มีครอบครัวคือได้ส่งลูกเรียนหนังสือที่ดีๆอย่างเงี้ย
อืมนั่นคือความฝันครับ
อ่ามีเวลาพาลูกไปพักร้อน
ครับ
ธุรกิจเครือข่าย
เลือกได้เลย
ไม่เลยครับ
นะครับแน่นอนทุกคนมีมีโอกาสที่จะหยุดหยุดนิ่งก่อนได้
ครับ ครับ
แต่ไม่ไม่ได้หยุดไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้หยุดไปเลย
เออบางคนชอบหยุดไปเลย
ครับมีมีมีเคยอยู่ครั้งหนึ่งที่ แฟนไปคลอดลูก
ครับ
สิบวันเชื่อไหมอยู่โรงพยาบาล
อืมอืม
กลับมารับเงินที่บริษัทช่วงนั้นคือ แสนกว่า
อืมขนาดหยุดไปสิบวัน
ครับนั่นคือบริษัทบริษัทที่ก่อนที่เราจะเข้าพีไฟครับตรงนั้นคือ
นี่คือเสน่ห์ของธุรกิจครับครับ นี่คือเสน่ห์ของเรา
มันเลยมองว่าโอ้โหเราหยุดสิบวันแต่เรากลับมารับเงินแสน
อืม
ถ้าเราทำงานประจำเนี่ยอาชีพเดิมๆอยู่เนี่ยอย่าว่าแต่เงินแสนเลย
ใช่ไหมฮะ
เขาจะให้เราหรือเปล่า
เขาจะให้เราสิบวันเขาหักหมดแล้ว
ใช่แต่ในขณะองค์กรเราทำงานอยู่
<laughs> ใช่ครับ
เราไม่ได้เอาเราเปรียบเขาแต่เราต้องไปดูแลครอบครัวแค่สิบวันเราอยู่โรงพยาบาลแต่กลับมาปุ๊บเรารับเงินในสมาชิกดูนี่ไงนี่มันคือคือของจริง
อืม ครับ เห็นเห็นเลยขนาดเรานี่ถูกต้อง
ใช่
นี่คือ เอ็ม แอล เอ็ม
ครับผม
นี่คือ Network จริงๆนะครับ
มันเป็นไปได้
จริงๆหลายค่ายตอนนี้กำลังแข่งขันเรื่องขายสินค้าเนาะนะครับแต่ไม่เป็นไรอันนั้นคือข้อดีของแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เนื่องจากเรามีทั้งผลิตภัณฑ์ที่ดีพี่ปีชาเปิดใจตั้งแต่ต้นละ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเรามีแผนการตลาดที่มีตำแหน่งเกียรติยศ
ครับ
นะครับไม่ใช่แค่ทำแค่แผนเนาะ ขึ้นตำแหน่งรับความภาคภูมิใจมีสวัสดิการนะครับแล้วก็ส่วนที่สามคือเข้าสู่ระบบในการคอร์สต่างๆอบรมต่างๆใช่ครับ
มีตำแหน่งมีสวัสดิการรองรับอีกครับ คือจะมีคนช่วยฝึกอบรมช่วยสอนให้อยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นวิธีการทำงานเดี๋ยวเราคุยในช่วงหน้า
ครับผม
นะครับว่าวันนี้เนี่ยกว่าจะมาเป็นตำแหน่ง Golden Crown นะครับใช้เวลาเวลาเพียงแค่สามเดือนนะครับคุณ Preecha Kleebmaek ก็สามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งได้ด้วยนะครับหลายคนคงเคยได้ดูภาพวันงานไปเรียบร้อยแล้วในงาน
ครับ
The Champion ครั้งที่สี่ที่ผ่านมานะครับพี่ปรีชาพูดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเปิดใจกับทุกคนนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนหลังหลังจากงานก็มีคนติดต่อเข้ามาเยอะทำธุรกิจกับเราด้วยนะครับในช่วงหน้าเราจะมาพบกับวิธีการทำงานนะครับวันนี้หลายคนนะครับรู้สึกว่า
ครับ ครับผม ครับ
พี ไฟว์ ทำยังไงถึงมีรายได้เยอะๆทำยังไงถึงมีตำแหน่งแบบนี้
คือทุกคนอยากรู้ว่าทำยังไงครับ
ถูกต้องคือปัญหาคือสมัครแล้วไม่เป็นปัญหาซื้อสินค้าได้แต่ปัญหาคือทำอย่างไรถึงมีเงินแสน
ครับ
เหมือนทุกวันนี้คุณปรีชาช่วงหน้าเราพบกันครับ
We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.